ชาวเน็ตชี้เป้าเปิดชื่อหนุ่มที่แอฟทักษอรคุยอยู่ มีโอกาสได้ไปออกรายการยังไงไหนเล่า อี พี เจ็ดสิบสี่ สำหรับคุณแม่สุดฮอตที่สุดในตอนนี้ แอฟทักษอรพูดในรายการแอฟได้เผยถึงสามหนุ่มพิธา ตีและนนกุล คุณพิธาก็ตอบเหมือนกันทุกครั้งค่ะ ว่าเป็นคนที่รู้จักกันมานาน และมีความหวังดีต่อกัน ซึ่งตีเป็นคนที่น่ารัก เท่าที่ทุกคนเห็นไม่มีอะไรนอกกรอบ มีได้แค่คุยกัน เจอกันตามรายการ ส่วนนนกุลนั้น ได้เจอกันจากการถ่ายซีรีส์และเขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน พอเราได้มาอยู่กับคนวัยแบบนี้ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมาเติมไฟในการทำงาน เหมือนได้พลังดีๆจากคนนั้น ต่างมีชาวเน็ตแห่เดากันว่าหนึ่งในสามคนนี้น่าจะมีหนึ่งคนที่เป็นตัวจริงของแม่ ส่วนใหญ่ต่างก็พุ่งเป้าไปที่ข้อสามค่ะ ว่าเขาขายสุดเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงต่อ รอฟังจากปากของแม่เองค่ะ